สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูจ๊ะยู คุณครูชื่อนางสาวอรจิรา ง๊ะสมั่น ประจำชั้นประถมวัย สองทับสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านในเมือง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยที่ สิบแปด กันนะคะ เรื่องประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเอง เด็กๆ ทราบหรือยังคะว่าประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมดกี่ประเทศคะ มีทั้งหมด สิบ ประเทศ แล้วสัญลักษณ์ธงชาติและดอกไม้ประจำชาติต่างๆ เป็นยังไงคะ มีรูปลักษณะอย่างไร เด็กๆพอที่จะรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กัน ดีไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ชื่อประเทศและธงชาติของประเทศสมาชิก ประเทศกัมพูชา ประเทศบรูไน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศไทย ประเทศเวียดนาม ประเทศพม่า ดอกไม้ ต้นไม้ประจำชาติอาเซียน ประเทศกัมพูชา ดอกลำดวน ประเทศบรูไน ดอกซิมปอ ประเทศอินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ราตรี ประเทศลาว ดอกลีลาวดี ประเทศมาเลเซีย ดอกพู่ระหง ประเทศฟิลิปปินส์ ดอกพุดแก้ว ประเทศสิงคโปร์ ดอกกล้วยไม้แวนด้า ประเทศไทย ดอกราชพฤกษ์ ประเทศเวียดนาม ดอกบัว ประเทศพม่า ดอกประดู่ สัญลักษณ์ตราแผ่นดิน ตราแผ่นดินประเทศแรกก็คือ ประเทศกัมพูชาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตราของประเทศบรูไน ต่อมาก็จะเป็นประเทศอินโดนีเซียค่ะ ตราแผ่นดินอันนี้ก็จะเป็นของประเทศลาว ต่อไปก็เป็นของประเทศมาเลเซีย ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศสิงคโปร์ อันนี้ก็คือตราแผ่นดินของประเทศไทยเราเองค่ะ ต่อมาเป็นของประเทศเวียดนาม และสุดท้ายก็เป็นของประเทศพม่าค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประเทศอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศ ดอกไม้ประจำชาติ แล้วก็ธงชาตินั้นเป็นสีอะไรเป็นยังไง เด็กๆก็รู้กันไปแล้ว เอาละค่ะวันนี้คุณครูต้องขอลาเด็กๆกันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ การบ้านที่คุณครูให้ไป เด็กๆทำกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย